อ่อมไก่ใส่อันกระเทียมแล้วแล้วมันก็สิมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้องจ้าอันนี้คืออัน เห็ดอันมนอบนะพี่น้อง หรือว่าเห็ดกระด้าง อืม หรือว่าเห็ดเห็ดกระด้างฝรั่งนะพี่น้องที่ยายเมเก็บไปหลายๆนะเอาแช่แข็งไว้ อืมนี่ แช่แข็งไว้เพราะงั้นมันอ่อมไก่ใส่อันนั้นนั่นเพราะว่าสิมี ผู้มากินน้ำ <laughs> สิมีผู้มากินน้ำมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดอีกพี่น้องนี่ อ่า เทลงเลย อืมเนี่ยหมดแล้ว มีคนมากินซอยมากินซอยเห็ดอีกจักอย่างก่อน เห็ดมนอบเดี๋ยวพี่น้องจ้านี่ ต้มซะก่อน ต้มน้ำไปเนาะ อ่อมไก่ใส่นั่นก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องใส่อัน อันนั้นใส่อัน กระเทียมฝรั่ง อ่อนๆนะ ต้มซะก่อน เบิ่งตอนสุกเด้อพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้ก่อน ยามเพิ่นออกนะอู้ยออกคักออกแน่อีหลีนะพี่น้องเห็ดอันนี้อ่อนซ่อนกินแซ่บ เห็ดกระด้างบ้านเฮาเด้อนี่ ต้องต้มให้มันแห้งๆน้ำแห้งซะก่อน เอามาแกงต้มจอกต้มจืดหรือเฮ็ดได้ทุกทุกเมนูพี่น้องคือจั่งเฮ็ดทั่วไปนี่ล่ะนะ แซ่บรสชาติของเพิ่นออกคล้ายๆเห็ดกระบดบ้านเฮาเนาะ สับแล้วเห็ดพี่น้อง <laughs> ลูกสาวก็ถามว่าอีแม่คือเฮ็ดแนวกินหลายแท้มื้อนี้ว่าซั่นเอ้าหมู่สิมากินนำอีหลาหั่นดอก ต้มแล้วเด้นี่พี่น้องต้มแล้วแล้วเราจั่งเอามาสับ เราบ่ต้องสับมูน บ่สับแหลก จะเฮ็ดซุปซุปเห็ดพี่น้องจ้ะ ซุปเห็ด มืดมืดเห็นบ่ ซุปเห็ด บ่มีในงาเด้แต่ว่าเอาถั่วใส่พี่น้องเอาถั่วใส่ เกลือใส่ก่อน เกลือใส่จักหน่อย มีในงาใส่หอมห่วยๆหมดแล้วนี่ ปลา ชูรส นี่แทนในงา ตำถั่วใส่ น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลาร้าก็เฮ็ดเองพี่น้องของไอ้แม่บ่บ่บ่ได้ซื้อปลาร้าอันนี้นอกจากเขาสิคืออยากเขาจึงซื้อปลาร้าขวดมาพี่แต่เฮ็ดปลาร้ากินเองจ้ะ ต้มแล้วนี่ น้ำปลาร้าต้มเอง บ่ทันได้ใส่หลายดอกค่ะมันเค็ม ผักหอมหอมตามมีตามเกิดพี่น้องนี่ มีอันอันนี้ก็เป็น ขิง หอมแขกต้นหอมอันเอียงก็หัวใหญ่น่ะ พวกสะระนอกสะระแหน่ก็บ่ได้ไปซื้อมาใส่พี่น้องจ้ะ ตามมีตามเกิดอยู่นี่มันหากินยากพี่น้องบ่ค่อยมี อืม บ่บ่ค่อยมี อืมหาซื้อกินยากบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง บ้านเฮาหาย่างซื้อน้ำมันหลอกน้ำร้านนี่ตามมีตามเกิด มากมาย ซุปเห็ดซุปเห็ดกระด้างฝรั่งเห็ดกระด้างบ้านเฮานะพี่น้อง ขอบ่ใส่ข้าวคั่วเด้พี่น้อง ข้าวคั่วเขาบ่ใส่ ข่อยว่ามันอืดแล้วแต่ผู้มักเนาะ มีหมู่มากินซอยมาจากเมืองอื่น เพิ่นสิมาเอานั่น เฮ็ดธุระเอาเอียงเพิ่น <coughs> โอ้ย ซุปเห็ด แกงไก่ใส่หน่อกระเทียมกับหอมนี่แซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา ซิมก่อน อืม แซ่บ พอดีแล้วพี่น้อง เห็ดอันนั้นบอกอีกก่อนเห็ดอัน มนมนขบ มนขบภาษาเยอรมัน กินกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บคักนี่คันมีสะระแหน่ใส่แห้งคักบางเที่ยเขาก็ไปซื้อก็ได้พี่น้องอยู่ร้านแขกก็ได้ บางเที่ยก็บ่มีแล้วแต่สถานการณ์เนาะมีหอมหยังก็ใส่ไปพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว เฮ็ดถาหมู่เดี๋ยวเพิ่นก็มา อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม อืม อ่อมไก่ใส่ กระเทียมนะพี่น้องที่เก็บมาสดๆตอนใส่เครื่องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ตำเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่หัวหอมแดงใส่พี่น้อง อืม หอมแบบบ้านๆเฮาสุกแล้วจ้ะ เด้อพี่น้องกินข้าวนำยายเม อ่อมไก่ มื้อนี้บ่ได้ใส่เครื่องในไก่บ่ได้ซื้อเป็น ซื้อแต่เป็นโตเพิ่นมาที่แรกว่าสิมาลาบว่าซั่นบัดนี้ ไปเก็บอันยอดกระเทียมมา แล้วมาอ่อมพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว แซ่บๆ อืม พอละมันสิเปื่อยโพด <coughs> เปื่อยโพดหลายเพิ่นก็ บ่มีรสชาติเนาะจ้ะมาจากแซ่บๆพี่น้อง ว่าบ่กินเผ็ดว่าซั่นเทิงอันแต่กระเทียมก็เผ็ดแหน่จักหน่อยแล้วใส่บักพริกหลายโพดจำจึ้งซึ่งเลยมัน หอมแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วตะไคร้ <laughs> ใบตะไคร้ใส่หอม นะพี่น้องกินข้าวบัดนี้แล้วแล้วอุ่น หอมไก่